มาจ้า มาเฮ็ดไม้กวาดนำกันอีกใหม่เด้อค่ะ อันผู้ใดเฮ็ดแล้วมันห่างมันบ่ดีเนาะลองเฮ็ดเบิ่งแล้วมื้อนี้มาลองเอาอันยาวๆนี้ใส่ก่อนเบิ่งเนาะ มันอีงามบ่เนาะ ยาวๆนี้ใส่ก่อนให้มันยาวมาจากนี้เนาะมันยาวออกมาพี่ เราก็นำเจียกมาเนาะ <laughs> มาเด้อมาเฮ็ดไม้กวาดนำกัน ผู้ใดตกงานบ่มีงานทำมาเฮ็ดไม้กวาดนี่เด้อจ้า มาเฮ็ดไม้กวาด ขายเด้ออีได้มีเงินใช้ตลอดปีจ้ะ ก่อนเฮ็ดก็บ่มีหยังยากเนาะเอา ขอให้มีดอกหญ้าเนาะมีดอกหญ้ามีด้าม มีเชือก ก็เฮ็ดได้แล้วเนาะ นี่ก็เอาสั้นใส่ อันยาวๆนี้มันอีโอบข้างดีเนาะเนี่ยเนาะมันอีโอบข้างมันอีเฮ็ด ให้บ่ บ่เบาทางข้างเนาะ ได้อยู่บ้านเลี้ยงหลานก็มาเฮ็ดไม้กวาดคือป้ารุ่นนี้เด้อจ้ายังอีได้มีงาน ทำอย่างอีบ่เหงาเนาะ อย่างอีบ่เงียบเหงาดีเนาะ เฮ็ดได้แล้วก็เอาไปลองขาย ขายได้เงินมาแล้วก็ดีใจ มีเงินเข้ากระเป๋าแล้วเนาะ มีรายได้เข้ากระเป๋า เราคิดได้ว่าถ้าเราไปเฮ็ดขายละห้าสิบบาท เราเฮ็ดสองอันเราก็ได้ร้อยแล้ว เราเฮ็ดหกอันเราก็ได้สามร้อยแล้ว ได้ค่าแรงขั้นต่ำเนาะ ลูกค้าว่าทางอื่นทางบ้านอื่นทางจังหวัดอื่นเขาขายอันละห้าสิบหกสิบเนาะ แต่ทางบ้านป้านี่มันเป็นแหล่งไม้กวาดเนาะเขาขายบ่แพงกัน ดอกหญ้าบ่มีอาจารย์แต่ถ้าซื้อจากทางอื่นมาเอา ถ้าซื้อแล้วก็เราเป็นไม้นี่เราก็หาได้อยู่เนาะเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ป่า หรือว่าปลูกเองก็ได้ป้าปลูกไว้ก็ยังบ่ได้ไปตัดเดียว เอาอัน ยาวๆใส่ก้อนมันอี มันอีโอกมาทางข้างนี่ดีเนาะ ยังบ่ได้ เฮ็ดเอ่อเฮ็ดยังบ่ทันได้ส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเนี่ยเด้อจ้ายังทางโคราชก็ยังบ่ได้เที่ย อุดรก็ยังบ่ได้เที่ย เดี๋ยวเฮ็ดแล้วนี้ก็อีส่งไป ให้เด้อจ้า เฮ็ดได้พออันนั้นก่อนพอส่งกัน เดี๋ยวไปส่งพร้อมกันเนาะ เอฟ ซี ทางอุดรเตรียมส่งที่อยู่มาในไลน์ไว้เด้อค่ะเด้อ ที่อยู่กับเบอร์โทรเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าใหญ่น้องยังเกาะเมื่อนั้นที่โทรมาอยากได้นะ เดี๋ยวอีส่งให้เด้อค่ะเด้อ อัน ส่งที่อยู่มาในไลน์ก็ว่าเบอร์โทรศัพท์เด้อจ้า เดี๋ยวอีส่งให้ แล้วค่าส่งเท่าใดกาเดี๋ยวเขาอีแจ้งบอกใหม่เทื่อนึง แต่ต้นทุนเหมือนกะมัดหนึ่งก็สามร้อยแล้วเนาะ สามร้อยนี่บ่พร้อมค่าส่งเด้อจ้าค่าส่งคนซื้อออกเองเด้อ ป้าค่าอยู่บ้านก็สามร้อยตุงอยู่ละ มัดหนึ่งมีสิบด้ามเนาะ เอาเฮ็ด อัน เอาอันยาวโอบดีจัง บ่มีอันนั้นเลยบ่มีเว้าเลย เรียงกันสวยลอยมาดีเนาะ งาม เราเอาอัน ยาวๆมันโอบทางนอกไว้ เริ่มอันเล็ก มาใส่อันยาวไว้ แคมกระสอบมันเฮ็ดบ่ค่อยดีเนาะเซน้ำ ปานใดปานหนึ่งก็บ่อ่อนแข็งจังแคมกระสอบนะ บ่คือแคมที่เราอันซื้อสดแล้วมาตากเองเนาะ จักหน่อยป้าก็อีเริ่มซื้อแคมสดแล้ว แคมเริ่มออกแล้ว ยังบ่ได้ โทรสั่งอันผู้ตัดแคมเนี่ย ซื้อแคมสดมาตากเองมันอ่อนดีเนาะเราบ่ได้ตากโดดเนาะเราตากอันจัก สามแดดเราก็นั่นแล้ว สามแดดเราก็ ตีดอกออกแล้วก็เก็บได้แล้ว มันอ่อนดี โอ้ย ให้อยากมีได้อยากมีรายได้มีเงินเข้ากระเป๋าตลอดปีก็ให้เฮ็ดไม้กวาดนี่เด้อจ้า ไม้กวาดเป็นรายได้เสริมรายได้อย่างอีกอย่างหนึ่ง เราบ่ต้องได้ ไปทำงานไกลบ้าน ถ้าเราอยากได้มื้อละหลายร้อยเราก็ขยันเฮ็ดให้ได้หลายๆอัน เป็นเงินเบิด เฮ็ดได้ด้ามหนึ่งก็ เรานับได้แล้ว นับด้ามได้แล้ว นับเงินได้แล้ว ป้าเฮ็ดตลอดปีบ่เคยมีค้างมือเลย ได้ ขายเบิด พอๆกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออเหลืออีกหน่อยหนึ่ง ต้องเอามือจุ่มน้ำก่อน มือบ่จุ่มน้ำแล้วมัน อีแหะอี บ่อันนั้นเนาะ อีกหนึ่ง ร่อน มันก็อีงอไปเองเนาะ งอขึ้นไปเอง พี่น้องท่านใดอยากได้แคมก็จะฟ้าวอย่าเด้อแคมยังบ่ออกเที่ย แคมยัง ไม่ยังกำลังจะให้อีเมนยังบ่พูดีเที่ย ป้าใส่แคมกระสอบอยู่กระสอบ สั่งซื้อแคมกระสอบเข้า แคมใหม่ยังบ่ออกมาเที่ย เรียบร้อย งามบ่คะ ซื้อเป็นอันสามอันร้อยเด้อจ้าสามอันร้อย ถ้ายกมัดก็อันสามร้อยจ้ะสามร้อยมีสิบมัด ยังค้างอยู่ยังไม่ได้ส่งอยู่สี่มัด <laughs> ป้าเห็นบ่ทัน เดี๋ยวไปทาตากแดดก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้า